การ์ตูน Lovely Sakura ตอนแฝดวุ่นโรงเรียนหญิงล้วนเกิดใหม่เป็นลูกนายก อี พี ที่เก้า
ก็อย่างที่ฉันเล่าไป แล้วเธอสังเกตเห็นอะไรมาบ้างหรือเปล่า ต้นเตย นั่นน่ะสิยายนั่นชอบมาคุยกับเธอไม่ใช่หรอ นี่ตั้งแต่ฉันเป็นพวกเดียวกับพวกเธอเขามาคุยกับฉันก็จริงแต่เขาก็ระวังฉันแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะเรื่องนั้นมันก็ใช่ที่เธอพูดมามันก็มีเหตุผลอยู่
ออร์แกนถ้าอย่างนั้นน่ะเธอก็พิสูจน์สิ
เออฉลาดนี่ชูก้าถ้ามันยังเดินไม่ได้ขามันก็ต้องไม่มีความรู้สึก
อ้าวคาบนี้ไม่ใช่คาบเธอนี่จ๊ะมีธุระอะไรกับครูหรือเปล่า
คุณกุหลาบมีอะไรหรือเปล่าครับหรือว่ายายพวกนั้นส่งข้อความแปลกๆมา
อ่ะอ๋อไม่ใช่หรอกจ้ะพอดีว่าเมดที่บ้านน่ะทั้งสองคนขอโทษนะ
ขออนุญาตคุณพ่อแล้วว่าจะแค่มาดูแต่ไม่แสดงตัวคุณกุหลาบโกหกนี่นาทำไมกันไปลำพังแบบนั้นมันอันตรายไม่ใช่หรอกุหลาบเธอนี่กล้าหาญนะที่กล้ามาตามที่ฉันนัดนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
ออร์แกนนั่นจะทำอะไรน่ะไหนเธอบอกว่ามีเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับพ่อฉันที่ฉันต้องรู้ไม่ใช่หรอ
ฉันจะบอกเธอเดี๋ยวนี้ล่ะพ่อเธอก็รู้เห็นเป็นใจเรื่องที่ฉันผลักเธอจนพิการด้วยนะ
อะอะไรนะไม่จริงน่ะแบบนี้นี่มันเกินไปแล้วนะฉันอยู่เฉยไม่ได้แล้ว แอนดิว นี่ถ้าซาเนียไม่มาบอก พวกเราก็ไม่รู้เลย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อย่านะแมทธิว ถ้าขืนนายโดนหักคะแนนครั้งนี้
ใช่ แอนดิวพูดถูก แมทธิวเข้าไปยุ่งไม่ได้นะ เดี๋ยวซาเนียช่วยเอง เอ๊ นิ่งดีนะ หรือจะไม่มีความรู้สึกที่ขาจริงๆ
เจ็บจะแย่ แต่อดทนไว้นะ ตัวฉันจะให้ยายนี่รู้ไม่ได้ว่าเราเริ่มเดินได้แล้ว เฮ้ยนี่ พวกวัยรุ่นพวกนี้มามั่วสุมอะไรที่ท่าเรือฮะ
เฮ้ยตะตำรวจมาได้ยังไงเนี่ย พูดอะไรอย่างนั้นนูดี้ คือว่าพวกเราแค่ซ้อมบทละครโรงเรียนกันนะคะ แล้วมันเกิดพลาด <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นละค่ะคุณตำรวจ มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงตกใจหมดเลย นี่ก็เย็นแล้วพวกเราขอตัวก่อนนะคะ
ซาเนียนั่นเอง ขอบคุณนะที่มาช่วยฉัน
นี่ หน้าตีชะมัด ถ้าฉันไม่ได้อ่านใจได้ เธอจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ขอโทษจ้ะ คุณกุหลาบไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ก็มีบ้างค่ะ แต่แค่ปลายปลายมีด โธ่เดี๋ยวผมจะใช้มนต์ช่วยรักษาให้นะครับ
อะไรนะ เย็นวันนี้นางตำรวจหญิงนั่นก็อยู่ที่สอนอตลอด แล้วคนที่ไปที่ท่าเรือคือใคร
คุณหนูครับ เรื่องนั้นยังไม่พีคเท่าอาจารย์ที่โรงเรียนของคุณหนู
ฮะ คนไหน มันไปที่ท่าเรือเหรอ บอกรูปพรรณสันฐานมาสิ
สูงเพรียว ผมยาวประบ่าครับ ผมเห็นเธอวิ่งมาจากทางท่าเรือช่วงนั้นพอดีดูเลิ่กลั่กมาก
โถเว้ย ฉันรู้แล้วว่าใคร เรื่องอื่นพักไว้ก่อน ฉันต้องจัดการเรื่องนี้
อ้าว มีอะไร คุณครูสุพิมพ์
คือท่านผอ.คะ ดิฉันน่ะมีเรื่องด่วนมากๆที่ต้องบอกตอนนี้เลยค่ะ
เอ่อ โทษทีนะ สายโทรศัพท์เข้า สายสำคัญซะด้วย
เอ่อ แต่ว่า
ยังไงเดี๋ยวไปพบผมที่ห้องแล้วกัน อ้าว ครับ ท่านนี่เอง นึกว่าใคร ได้เลยครับ
หนูว่าคุณครูอย่ารอดีกว่านะคะ แล้วก็ล้มเลิกสิ่งที่คิดอยู่ซะด้วย
อะออนกวี เธอหมายความว่ายังไง
แหม ทั้งวันวันนี้รอให้ตายยังไงก็ไม่ได้พบหรอกค่ะ ท่านผอ.ไม่อยู่เพราะหนูเป็นคนบอกคุณพ่อให้นัดท่านออกไป
นี่เธอรู้
ถ้าขืนยังดื้อดึงอยู่แล้วก็อย่าหาว่าหนูไม่เตือนนะคะ
ไม่ ครูจะไม่เปลี่ยนใจ ครูรับไม่ได้แล้วกับสิ่งที่เธอทำ วันนี้ไม่ได้พบก็ไม่เป็นไร ครูจะรอวันพรุ่งนี้
หนูดี้ทำออกมาให้มันเนียนนะ ถ้าเธอทำถูกใจฉันละก็ ฉันให้กระเป๋าแบรนด์เนมสองใบเลย พูดแล้วนะเพื่อน รอดูผลงานจากฉันได้เลย
ยายออแกนใช้ให้ยายนูดี้ทำอะไรเนี่ย หรือว่าจะเป็นเรื่องชั่วๆ ถ้าคิดแบบนั้นก็เหมือนด่าตัวเองสิ เราก็อยู่แก๊งเดียวกับนางนี่หว่า
ขอบคุณมากเลยครับสำหรับงบประมาณที่ช่วยเหลือโรงเรียนเรามาตลอด
เรื่องเล็กน้อยครับ ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกได้เลย
ยังคิดมากกับเรื่องวันก่อนอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่หรอกจ้า ฉันไม่เชื่อหรอก ยายนั่นมันก็พูดไปเรื่อย เอ๊ะ ทางด้านโน้นเขามีอะไรกันน่ะ ต้นเตย มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
เอ่อ คือว่าบนบอร์ดนะสิ เช้าวันนี้มัน เธอต้องไปดูเองน่ะ มันมีข่าวไม่สู้ดีเกี่ยวกับคุณครูสุพิมพ์ ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ แบบนี้ไล่ออกไปดีกว่าไหม
การถูกใส่ร้ายในครั้งนี้ทำให้คุณครูสุพิมพ์ตกที่นั่งลำบากซะแล้วค่ะ ถ้าโดนใจกับ อี พี นี้นอกจากกดไลค์ก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเลยค่ะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย